ชาวราศีตุลฮะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับมกราถึงวันที่ห้านะครับกุมภาดาวพุธย้ายนะครับมันเกิดแรงกระเพื่อมในเรื่องสำคัญนะครับดังนี้นะฮะเรื่องแรกครับคือเรื่องของครอบครัว ใครที่มีครอบครัวนะครับ จะมีข่าวดี เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับ ถ้าใครที่มีครอบครัวใหญ่ก็จะมีบางท่านในบ้านในครอบครัวเรานะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กกันนะฮะ ลูกเราหรือแฟนเรานะครับ ประสบผลสำเร็จดีๆหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขา มีความสุขใจภูมิใจนะหรือว่าคนในครอบครัวเราได้ ของหรือทรัพย์สินบางอย่างมานะครับ จังหวะดาวมันดี ในเรื่องของ การทำอะไรเพื่อครอบครัวหรือแม้แต่ จับจ่ายใช้สอยซื้อของสำคัญเข้าบ้านนะครับ จังหวะดาวมันเด่นในมุมของการได้ทำงานพิเศษ ใครที่มีงานประจำอยู่นะครับ มันจะมีงานพิเศษที่เข้ามาและทำให้ผลตอบรับจริงๆผลตอบรับดีนะครับแปลว่า งานพิเศษอาจจะเป็นเรื่องของทำแล้วได้ตังค์เลยนะเออไม่ใช่แค่ ทำไปงั้นๆนะครับมีอะไรที่พิเศษแน่ๆดาวพุธดาวดวงนี้ครับที่โคจรย้ายไปอยู่ตำแหน่งพันธุนะครับ มันโคจรเดี๋ยวเจอดาวอาทิตย์และดาวเล็งดาวอังคารภาษาดาวฟังผ่านๆไปเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง ว่า มีดวงถ้าใครที่มีงานเก่าๆค้างคา ใครที่กำลังจะแก้ปัญหา ใครที่กำลังริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ใครที่กำลังทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับจะประสบผลสำเร็จครับหรือแม้แต่ปัญหาคาราคาซังคาใจที่ผ่านมา ในช่วงก่อน ก็จะมาสำเร็จนะครับในช่วงนี้ด้วยนะฮะ จังหวะดาวมันดีในมุมของการริเริ่มและการเคลียร์ เรื่องเดิมๆนะครับเพื่อนๆมี เรื่องอะไรที่ค้างคาไหมเอามาทำในช่วงนี้ มันจะรวดเร็วก้าวหน้าสำเร็จ หรือเพื่อนๆมีโปรเจกต์โครงการอะไรไหมนะครับที่ คิดอยากทำนะครับก็จะทำได้ทำดีแล้วก็ทำได้ สำเร็จนะครับนี่ผมดูอย่างนะฮะว่าช่วงนี้ โอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะครับ เผื่อว่ามีโอกาสอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษนะครับ คว้าไว้นะฮะ ดาวพุธรอบนี้มันมี ข่าวดีเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับเผื่ออยากจะไปไหน ที่อยากไปเป็นพิเศษนะครับบางคนเนี่ยกว่าจะไปไหนสักได้สักทียากนะ จะด้วยติดเงื่อนไขของงาน ด้วยเงินหรือการว่างพร้อมกันของเรากับคนที่ เราจะชวนไปนะครับจริงๆมันยากเหมือนกันฮะในการที่จะไปเที่ยวไหน ในยุคปัจจุบันยิ่งยากขึ้นนะครับยิ่งมันมีแต่ละคนภารกิจมันเพิ่มนะฮะ ฉะนั้นให้ดูโดยรวมได้ว่า อยากไปจะได้ไปนะครับเผื่อจะอยากไปต่างจังหวัดนะครับ บรรยากาศอากาศยังดีๆอยู่นะฮะ เพราะดูข่าวว่าจะอากาศเย็นๆนะฮะหรือทรงๆแบบนี้นะฮะไปจนถึงเดือนกุมภาเลยนะครับ เออจนปลายกุมภาเลยนะมันก็ดีนะฮะเผื่อว่าใครที่ตั้งใจจะไปไหนผมก็แนะนำว่าไปได้นะครับทีนี้ มันมีอย่างในการเจรจาเด่น ถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้องเจรจาพูดคุยยื่นเอกสารยื่นหนังสือ หรือกำลังจะริเริ่มอะไรใหม่ๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ให้สบายใจได้ ดวงมันเด่นนะครับในเรื่องของการทำงานเชิงรุก ดวงมันเด่นนะครับในเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญ ที่เราอยากทำดวงมันเด่น เรื่องของการทำอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษนะครับ ดวงมันสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันได้นะฮะ ว่าไปนะผมนึกถึงอย่างนะครับ สมมุติว่าเรา มีไอเดียการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะครับมันไม่ใช่งานประจำ เผื่อว่าอยากทำอะไรที่เคยคิดมานานนะครับเป็นพิเศษ เอามาทำช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ จะสำเร็จครับหรือว่าจะแก้ปัญหาอะไรคาราคาซังคาใจไม่สบายใจนะครับโอเคมันมีดวงสำเร็จนะฮะ มาต่อครับสังเกตฮะหลากหลายอย่างที่เป็นกิจกรรมมีทั้งใหม่ๆทั้งเก่าๆเอามาทำสำเร็จอย่างที่สองคือมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการได้ซื้อของถูกใจนะครับ มีของถูกใจหรือได้ซื้อของที่อยากได้มานาน ได้ทรัพย์สินสิ่งของที่ เราได้มาแล้วก็ภูมิใจนะครับนี่คือจุดเด่น แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่อันนี้ต้องเตือนนะครับ ระวังเรื่องของป่วยไม่สบายนะฮะลืมเตือนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะฮะคนในครอบครัวตัวเราป่วยไข้ไม่สบาย ต้องเซฟเรื่องนี้ด้วยครับอารมณ์แรงคำพูดวาจาแรงปากไวฉะนั้นช่วงนี้ก็ ระวังคำพูดจะทะเลาะนะครับก็มีด้วยนะฮะแล้วก็ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ มี เรื่องดีๆนะฮะเข้ามาให้เราชื่นใจบางทีมันเรื่องของครอบครัวนะครับเหมือนกับที่ผมบอกตอนแรกว่าใครสักคนในบ้าน มีข่าวดีมีเรื่องดีๆหรือซื้อของสำคัญ ของใช้กองกลางของบ้านนะฮะก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ เห็นไหมฮะจังหวะดาวพุธย้ายรอบนี้ มันมีเรื่องดีๆนะครับที่มันปลีกย่อย กว่าที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าข้อสำคัญคือโดยรวมเนี่ยผลดีมากกว่าผลไม่ดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่เราชื่นใจ สำคัญข้อนึงอันนี้ที่ผมเตือนเตือนนิดนึงครับ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวนะฮะช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ หงุดหงิดอะไรสักอย่างนะฮะกับคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นระยะระยะนะครับฉะนั้นเลี่ยงการทะเลาะนะ แล้วก็สุดท้ายมีโชคฟลุกจากบ้านและครอบครัว บ้านให้โชคให้ลาภนะครับบางคนนึกถึงแหมเลขที่บ้านอะไรกันนะโอเคนะครับประมาณนี้ครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับบทสรุปก็มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับครอบครัว แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ เอาปัญหาเก่าๆคาราคาซังมาทำเรียบร้อยสำเร็จ มีคนในครอบครัวนะครับหรือได้ซื้อของมีค่าของมีราคาเอามาใช้ในบ้านและครอบครัวเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ระวังอารมณ์คำพูดวาจาแล้วก็โรคประจำตัวหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรช่วงนี้มันจะ เป็นง่ายนะฮะหรือโรคประจำตัวมันกำเริบได้นะครับโอเคขอให้โชคดีครับดาวพุธย้ายรอบนี้มีเรื่องดีๆ อย่างนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ